อ่าครับ โจทย์ข้อนี้ครับ โจทย์ก็จะถามถึงโครงสร้างของพืชที่ทำหน้าที่คายน้ำและทำหน้าที่ดูดน้ำของพืชตามลำดับนะครับ โดยโจทย์จะให้ส่วนประกอบต่างๆของเรามาครับ โดยที่ไม่บอกว่ามันคืออะไร ซึ่งก็คือส่วนประกอบ A B และก็ C โดยส่วนประกอบ A จะมีสีน้ำตาลอ่อน มีข้อปล้องและตา ไม่มีปากใบนะครับ ส่วนประกอบ B จะมีสีเขียว ไม่มีข้อปล้องและตา พบปากใบนะครับ ส่วนประกอบ C จะมีสีขาว ไม่พบข้อปล้องและตา ไม่พบปากใบนะครับ ส่วนประกอบ A และ B ผลทดสอบแป้งจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเข้มก็คือมันมีแป้งอยู่ในตัวนะครับ โดยส่วนประกอบของพืชที่ทำหน้าที่คายน้ำก็คือใบไม้ ซึ่งส่วนประกอบที่เป็นใบไม้มันจะมีปากใบนะครับ ซึ่งส่วนประกอบเดียวที่มีปากใบก็คือข้อ B นะครับ ทำให้เราสามารถตัดข้อ ข้อหนึ่งและข้อสี่และข้อครับ ส่วนประกอบที่ทำหน้าที่ดูดน้ำของพืช นั่นก็คือรากพืชนะครับ ซึ่งมันก็คือข้อ C เพราะว่ามันมีสีขาวไม่มีปากใบ แล้วก็ไม่มีข้อป้องและตาครับ ไม่มีแป้งด้วย ทำให้เราสามารถตอบข้อสามได้เลยครับ ขอบคุณครับ